จีนกำลังเขย่าเศรษฐกิจโลกด้วยนวัตกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด คุณเคยคิดไหมว่าบริษัทที่เคยขายสมาร์ทโฟนและหม้อหุงข้าวราคาประหยัดอย่างเสี่ยวมี่กลับกลายเป็นผู้บุกเบิกรถยนต์ไฟฟ้าที่แรงที่สุดในสนามแข่งระดับโลกอย่าง Nurburgring นี่คือสัญญาณที่บอกว่าโมเดลจีนกำลังก้าวข้ามกรอบความคิดเดิมจนกลายเป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดและเทคโนโลยี แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือจีนไม่ได้แค่สร้างนวัตกรรมเพียงอย่างเดียว แต่ยังสร้างระบบนิเวศทางอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง ด้วยการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างมหาศาลทั้งถนนเครือข่ายรถไฟความเร็วสูง และท่าเรือขนาดใหญ่ที่สุดในโลกรวมถึงการสร้างแรงงานที่มีทักษะการผลิตระดับสูง ซึ่งทำให้จีนปรับปรุงสินค้าได้อย่างรวดเร็ว และลดต้นทุนการผลิตแบบที่ประเทศอื่นไม่อาจตามได้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามจีนไม่ได้พึ่งพาแค่เงินอุดหนุนจากรัฐแต่สร้างระบบนิเวศนวัตกรรมที่เน้นการพัฒนาทีละเล็กเพื่อสะสมความแข็งแกร่ง ตัวอย่างเช่นแรงงานจีนที่เคยประกอบ ไอโฟน สามารถเปลี่ยนสายการผลิตมาทำโทรศัพท์หัวเว่ยหรือโดรน ดี เจ ได้ภายในปีเดียวนี่คือพลังของความรู้ในกระบวนการผลิตที่ทำให้จีนเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมต่างๆได้อย่างรวดเร็ว แต่แล้วเราจะมองโมเดลจีนแบบนี้ว่าเป็นความสำเร็จหรือความเสี่ยง หลายคนวิจารณ์ว่าการทุ่มเงินสร้างอุตสาหกรรมจำนวนมากทำให้เกิดการแข่งขันกันเองจนราคาสินค้าตกต่ำ บริษัทต้องลดการจ้างงานและเศรษฐกิจเติบโตช้าลงแต่บทความจาก Foreign Affairs ชี้ให้เห็นว่าแม้จะมีปัญหาเหล่านี้แต่จีนยังคงสร้างการเติบโตทางเทคโนโลยีที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ลองคิดดูถ้า Apple ที่มีเงินสดถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ยังล้มเหลว ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า หลังจากใช้เวลา สิบ ปีสหรัฐที่ขาดโครงสร้างพลังงานไฟฟ้าและเครือข่ายการผลิตที่แข็งแกร่งย่อม ต้องยอมรับว่าจีนได้เปรียบในด้านนี้แล้ว คุณคิดว่าจีนจะยังคงเดินหน้าแบบนี้ต่อไปได้หรือไม่ หรือความสำเร็จครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเสี่ยงที่ประเทศตะวันตกต้องระวัง อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวคิดโมเดลจีน แล้วคุณคิดว่าประเทศอื่นควรเรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้